โย โย ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกิคุงเจ็ดเจ็ดสาม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft และแมปที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy นั่นเองนะครับ ตอนนี้ไอเออาร์มันกำลัง <laughs> อัดคลิปอยู่ หรือไม่ก็ทำการเปิดคลิปของมันอยู่ ผมปล่อยมันแป๊บเดียว <laughs> นี่นะนี่นะก็วันนี้นะครับผมก็ถูกเชิญด้วย เอ เอ็น อาร์ นะครับ ในการที่จะเล่นแมปอะไรวะ Five Nights at Freddy ของมันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะกัดมันน่าจะเอาชุดคืนนะ เพราะว่าผมกับกัดเล่นเป็นเล่นเป็นอันนี้เนาะคือแบบไงอ่ะเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ ส่วน เอ เอ็น อาร์ น่ะเล่นเป็นฮันนะครับ ตาแรกเนาะก็มาถ่ายรูปกันกัดโอเคกัดรู้งานดีรู้ว่าผมจะถ่ายรูปแต่มันมองอะไรของมันนะวะนั่นอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัด
โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราเข้ามาในแมปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการแอบเจ้า เอ เอ็น อาร์ ก่อนนะครับผม ก็ที่จริงผมก็รู้ชื่ออยู่หรอก เพราะเพื่อนผมเองนี่แหละคือแบบ แต่ผมยังไม่เปิดชื่อดีกว่า เพราะว่าผมก็ให้เกียรติเขานะ เพราะว่าเขายังไม่อยากเปิดชื่อ ชื่อโอ้ยไอ้กัสไอ้เวนเอ้ยเดี๋ยวสวบแม่ง และตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งมาที่อบที่ห้องน้ำชายกันนะครับผม เนื่องจากผมไม่รู้ว่าจะหลบที่ไหนกันนะครับ ผมก็ปิด <laughs> จังหวะนี้ ไม่รู้นะว่าเออาจะเจอไหม ถ้าเจอผมกับไอ้กัสตัวแตกแน่นอน
Two thousand years later.
อืมทำไมมันไม่มาสักทีวะ ถ้าหากผมจะไปก็กลัวแบบแบบอารมณ์แบบมันดักทางอ่ะเออ ผมก็จะรอตรงนี้อีกสักครู่นะครับ
Uh.
เอ้ยทำไมมันไม่มาสักทีแล้ววะ ไหนลองไปดูดิ ถ้าแวบอาจจะจะเอ้าไม่มี กัด มันไม่มี ไป ไปเร็วหน่อยก็ตาย ไป ไป ไอ้กัดไปเร็ว ไป กว่าไอ้กัดจะยอออกมานะครับ ผมใช้เสียงสาวน้อยล่อหลอกอ้อนวอนมันนะครับ หาทางหนีหาทางหนีหาทางหนี เดี๋ยวไปทางไหนดีวะ ขวาไล่ซ้ายดี เอาขวาดีกัน อ่ะ ชิบหายแล้วทางตัน กูมาทำไมเนี่ย โอเค ก่อนอื่นก็อย่าติดใยนะ เพราะว่าใยมันทำให้เราช้าลงแล้วอยู่ไว้หมูนั่นเองนะ ก็ไอชิบหายพูดปุ๊บติดใจปั๊บเลย <coughs> เราจะแอบอยู่ตรงนี้กันนะครับฟูแล้วก็ติดใจเหมือนเดิมไอ้เวน โอ้ย โอเค ตอนนี้ โอเค ขวาไม่มี ซ้ายก็ไม่มี ไปซ้ายว่ะ อืม
ไม่มีว่ะ เอ๊ะตอนนี้ฮันกากเว้ย ตอนนี้เราอยู่ในห้องนั่งเล่นไม่สิ ห้องห้องยามนะครับผม แล้วผมก็จะแอบตรงนี้ เอ๊ะอาชิบหาย เฮ้ยทุกคน ไอ้กัดแตก ไอ้กัดแตกจริง
Two thousand years later.
โอ้ยตกใจไอ้กัดไอ้เวน <laughs> ตกใจหมดเลยไอ้เวน <laughs> โอเคนะ ตอนนี้เราเจอไอ้กัดแล้ว แต่ว่าไม่รู้ฆาตกรเจอเราหรือเปล่านะ แล้วมันทำอะไรของมันแล้วนั่นอ่ะ โอเค มันน่าจะแอบ โอ้ยแล้วเฟซไม่สิ YouTube แจ้งทำอะไรวะ แล้วเราจะอยู่ตรงนี้อีกสักสองร้อยปีแล้วกันนะ
Two thousand years later.
ง่ำๆตอนนี้ผมก็ออกมาเลยนะ ถ้าหากผมแอบอยู่ที่เดิมนานเดี๋ยวฆาตกรจะหาไม่เห็นเพราะว่าฆาตกรน่ะมันโคตร ย้อยโมยังไงล่ะ ก็นะ ถ้าหากผมแอบนานนะมันจะเป็นการโกงด้วย เพราะว่าฆาตกรมันย้อยโมด้วยนะ <laughs> เออใครวะนั่นอ่ะ ไอ้เจ้ามาจ้ามาจ้าไปแล้วกู
逃げるんだよ。
ไปแล้วกูไม่อยู่ใครอยากอยู่ก็อยู่กูไปแล้วกัดหนีกัดฆาตกรมากัดเออไอ้เชี่ยมันเล่นกูเฮ้ยประตูไม่เปิดอ่ะชิบหายแล้วกู โอเคนะครับผมหมดเวลาพอดีสรุปก็คือชีวิตที่สองกับที่สาม เอ็น อาร์ ไม่ เอ็น เอ็น อาร์ ไม่ทุยเอ๊ะทุยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
สรุปสรุปง่ายๆนะครับ เอ เอ็น อาร์ แพ้นะครับ เพราะว่าไม่เจอผมเองก็ตาต่อไปผมเป็นฮันนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เป็น hunter นะครับ และตอนนี้ผมก็จะมา standby ที่ห้อง อะไรและอีกอย่างก็ผมก็เป็นบอนนี่ด้วยนะครับผม และผมจะรอจนกว่า พวก เอ่อ ผู้เล่นพร้อมแล้วไอ้ไอ้อ้าวอ้าวกวนตีนนี่หว่าไอ้กัด <laughs> มึงจำไว้ มึงโดนหนุ่มนะเนี่ย แต่ผมก็จะพิมพ์ว่า ฉันเป็นแค่งุ่นงูงูอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> อาจจะไปพากตรงกับแป้นพิมพ์นะครับ เพราะว่าผมอัดแล้วก็เอามาพากใหม่อีกที ดูมัน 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 อืมกวนตีนอ้าวอ้าวอ้าวไอ้กัด มึงจำไว้เลยไอ้เด็กเหี้ย คือนี่ผมก็เป็นบอนนี่นะครับผม ไม่ใช่ชิก้านะอ่ะเดี๋ยวอะไรเอาเอาฮะ อ๋อ ตัวละครที่เป็นกล้องแต่มุมกล้องของ เอ เอ็น อาร์ แล้วที่ว่ากินยาล่องหนแล้วมันยาล่องหนหมดเลยมันเลย กินไหมนั่นเองนะครับ ก็ช่างมันเถอะ อ้าวอ้าวยังไม่หมด ยังไม่หมด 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 ไอ้กัดระวังไว้เลยเดี๋ยวเซตยอสูเดเลยนะ โอเคครับผมในเมื่อ เอ เอ็น อาร์ บอกว่าเริ่มได้แล้ว ผมจะเริ่มทำการตามหาพวกเขาแล้วนะครับผม เสร็จกูแน่ไอ้การ์ดเอ๋ย เอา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 ยังไม่ทำอะไรเลยนะ อ้าวอ้าวมึงตาย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมค้างอยู่นะครับ คือแบบผมไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ
Two thousand years later.
ในการที่จะเป็น hunter ที่ดีนั้นก็ต้องบอกให้ ผู้เล่นเตรียมพร้อมซะก่อนแล้วเราก็ออกไล่ล่าอย่าง ดุดันไม่เกรงใจใครไงล่ะ ไอ้การ์ดเอาตามนี้ผมจะเล่นแต่ไอ้การ์ดนะ เพราะว่ามันก็ตีผมอ่ะ อืม ไม่มี แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าสับขาหลอกกูนี่หว่ามึงตายกัดมึงตาย นั่นละ เออติดใจชิบะนี่เนี่ย <laughs> ตายไปดีแตกหนึ่ง <laughs> ต่อไป เอ เอ็น อาร์ ใช่ไหม อ่ะเชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะจบแล้วเหรอ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไอไอ้กัดมันเข้ามาโอเคเออฮะอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอไอ้กัดเออมึงอีกแล้วเหรอ กูวิ่งไม่ได้เว้ยเลยเอ้า นี่เออมันได้เอ้ยไม่ทันเอ้ยผม โทรศัพท์กูกากไอ้เวรเอ้ย มึงจะไปไหนจุกบัตเตอร์เหรอเอาเอาเอาโอ้นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น เอาเอาเอาหายไปไหนแล้ววะช่างแม่งไปเอาไอ้กัดดีกว่า เพราะว่ามันเหลืออีกชีวิตเดียว เอ๊ะใครอีกแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอนะ มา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 ม า มึงจะไปไหนจุกมาเตอร์เออเออเออเอาไอ้ไอ้กัดนี่ก็วิ่งสวนนี่ใส่สวอนี่ อ๋อเอามึงแล้วกันไอ้กัดเอ้ย กูจะเอามึงตายแต่เอ้ยติดใจไอ้เวนเอ้ย เอาละกูจะต้องมาดักมันอ่ะอ้าวไม่มี กูไม่รู้แผน <laughs> กูลืมเชี่ยเลย ก็มาล่า เอ เอ็น อาร์ เหมือนเดิม ไม่อยู่ไหนแล้ววะเอ้ยเอ้ยไอ้กัด <laughs> กูเจอมึงแล้วไอ้เด็กเวน <laughs> กูจะเซ็ตหยอมึงสนใจกับหนุ่มเปล่ากัดเอ้ยหนุ่มนะหนุ่มนะเอ้าเอ้าสวนเหรอ กล้าต่อย hunter ฮะ หนุ่มนะหนุ่มนะเอ้ยไอ้ติดโอ้ย เอาไงดีวะมันไปไกลแล้ว ดักอยู่นี่แม่งแล้วเลย อืมกินแครอทไว้ก่อน เดี๋ยววิ่งไม่ได้เออกูวิ่งไม่ได้เฮ้ไอ้กัดมาแล้วเอ้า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 หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอกัดเออ มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มานี่ไอเด็กเวน อืมเอ้าไปไหนละ เออ โทษทีนะเอนะแกยังไม่มีสิทธิ์ให้ฉันได้ฆ่าเพราะฉะนั้นฉันจะทำท่าเหมือนเมินแกไปก่อนก็แล้วกัน ไอ้กาทุกมานี่เดี๋ยวกูจะซิดหยอบึง เดี๋ยวแอบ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 มองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยมันต้องมาหรอวะ ไอ้การ์ดเนี่ยนะยังไงก็มันก็โง่อยู่แล้วดิ
Two thousand years later.
อืมตรงนี้ไม่มีว่ะไอ้การ์ดมันอยู่ไหนวะอยากจะเซตยอสูเดมันเด้อืมตอนนี้ก็ไม่มีเออฮะโอ้โอ้โอ้กาท้าทายอำนาจมืดเหรอตายสิรอบที่สามมันแตกแล้ว <laughs> ต้องรีบรายงานรายงาน รายงานรายงาน <laughs> โอเคชีวิตสุดท้ายของมันนะ อี หนุ่มเนื้อหนุ่มเนื้อกัดเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย หนุ่มนะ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 เออ นี่จุกอะจุกอะที่แก้วด้วยที่แก้วด้วย เฮ้ยตีไม่โดนที่โทรศัพท์กากันอ้าติดใจ นี่กูจะเซตยอมึงไอ้กัดกูจะเออเออเออโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ย กัดแตกแล้วกัดเอาบัตรคำแล้วเพื่อนกัดตายครบสามแล้ว <laughs> ทีนี้ผมก็จะเหลือ เหลือแค่ เอ เอ็น อาร์ นะมันเข้ามาทำไมอีกเนี่ยอี บักคำนี่ไหมห่วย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  อ้าวเวทีอ่ะโอ้โหบอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเวทีไอ้น้องเหรอใช่ไหม <laughs> ซ่อนเนียนะ เฮ้ยบอกตรงๆมึงซ่อนโคตรเนียนะเอ็นนะ ก็อภัยสำหรับคำหยาบก็คนสนิทกันนี่แหละครับก็อย่าดราม่านะดราม่ากูเซ็ตหยอนะ ชุดอะไรอะ อะไรของไอ้การ์ดอะชุดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวทางทาง ไปทางไหนนะ <laughs> เชี่ยกูลืมหลงทางไปเวทีชิบหาย
Two thousand years later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่บนเวทีซะด้วยตายตายกูจะเซ็ตย่อมือเพื่อนเอ้ยเอาชิบหายโอ้อืมโจ๊กเก่งจังเลยนะเว้ยโอ้โจ๊ก master โจ๊ก master เดี๋ยวเจอกูสักวันอืมอ่ะ เครื่องก็อืด อืม โจ๊ก master โจ๊ก master เว้ยตีไม่โดน <laughs> เหี้ยโอ้โห เวียนหัวแล้วนะเว้ยไอ้ต้า ไอ้กัดมันมาวนเวียนทำไมวะเนี่ยมันตายแล้ว ควรอยู่ในล็อบบี้ได้แล้ว อี นี่แหละเอ้าไม่โดด ไม่โดดไม่โดดนี่เน่หนึ่งดอกอี ตายตายซะมึงกะ อ่าหนมนะหนมนะเอ้า โดนกระโดดเสือกไม่ตีหนมนะเอ้า จะหนมนะเนี่ยโอ้ย เร็วอะไรขนาดนี้วะจุ๊บมาสเตอร์จุ๊บมาสเตอร์สักวันเดี๋ยวตุยตัวให้ดูมาหนุ่มนะหนุ่มนะเพื่อนหนุ่มนะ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  เจ้าหลบเจ๊ไม่ใช่ตีแค่ตีเย็นไอเวนเลยมาให้ตีซะดีๆหนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มเอ้าเอ้าเอ้าเหี้ยโดนสับขาหลอก มานี่ซะเพื่อนขอเซตยอสุดเดหน่อย เพื่อนขอเซตยอหน่อยอ่ะกูเหนื่อย <laughs> อุ้ยจังหวะนี้เสร็จกู <laughs> เอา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 ไอ้กัดไอ้กัดกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอกัดกวนตีนเหรอ มึงหมดสิทธิ์แล้วนะว่าไอ้เวนเนี่ยอ่า แล้วมันจะเกิดจุดตรงไหนวะเนี่ย เวียนหัวชิบหายเลยบอกมาเลย <laughs> คือแบบเล่นกับมันเวียนหัวชิบหายคนดู เนอะเหลืออีกสองนะ อ่ะ ไปทางไหนดีอะ โอเคมันมาแล้วมาดิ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  ไปไหน ขอเซตยอหน่อย เซตยอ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  โอ้อืมอืม
ดิจิตอลไฮเทค
อืมเอ้าตีไม่โดนชิบหายแล้วไอ้ <laughs> ชูเก่งอยู่โอกาสตีมันแค่ นิดเดียวเองอะถ้าไม่ ฟาดตอนมันวิ่งเหนื่อยๆแบบหลอดอาหารมันหมดแล้วไอ้กัดมันมาวนอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวสับคอทิ้งซะบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวกัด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 นี่นี่ไปไกลๆตีนนี่ ไปไหนละโอเคอยู่นี่เอาตีหลังไม่โดนนี่หนึ่งสอง เฮ้ยเกือบตีตีไม่ทันเมื่อกี้ติดใจมีโอกาสแต่ก็พลาดไปเวนเอ้ย จะจู้เก๋ไปเลย เอาอืมเข้าไม่ถูก ไปไหนละฮะ ฮะ ไปไหนแล้ววะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ อืม มันต้องไปเวทีเหมือนเดิมแน่เลยอยู่ไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ เออไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนวะเอาเอาเฮ้ยเหี้ยกูตาถั่วตั้งนานไอ้เวน กลมเกินก็เหี้ยกูตาถั่วตั้งนาน ไปไหนไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหนไปไหน ไปอะ ไปไหนละไวชิบหาย อะ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนเอ่ย ไปไหนอะ เอาเมื่อกี้ไอ้กัดอะนึกว่ามัน อ๋อมันอยู่ไหนอยู่ในนี้ก็ไม่มีแถมน่ากลัวอีกต่างหากเว้ยไอ้กัด <laughs> ตกใจมัน มันอยู่ไหนเอ่ย อ้าวหมดเวลาแล้ว โอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดช่องของ เอ เอ็น อาร์ แล้วก็ช่องไอ้กัดด้วย กัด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 นมนะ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  เดี๋ยวนะมันปิดคลิปเหรอโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน นมนะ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  เออเอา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 ไอ้กัด ตีเอนาเฉยเลย ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ไซโยนาระครับบายครับผม